เพื่อนชาว top eleven ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็กลับเข้ามาสู่ ID เจ้าพระยานะครับวันนี้ เราก็จะมา ลุ้น หา ML กันต่อนะครับ เรายังไม่ได้นะ ก็ เพิ่งมาเจอตัวหนึ่ง เนี่ย 46% อายุ 19 นะครับ ML นะครับ แล้วก็ฟอร์มค่อนข้างสม่ำเสมอนะ 8 8 8 8 7 นะครับ ดูจากอันนี้ในลีกนะ ในลีกมันจะโชว์ตรงฟอร์มเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็จะมีตรง Elite จะฟอร์มดีหน่อยนะ 10 9 9 8 8 แล้วก็ในคัพฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ลงมา 7-3 ครั้งนะครับ จะสังเกตว่า ทุกๆ 5 นัดเนี่ย ทั้งในลีกทั้ง Elite เนี่ย ในลีกเนี่ยจะฟอร์มตกนัดหนึ่งถูกไหม Elite ฟอร์มตกไป 2 นัดได้ฟอร์ม 8ส่วนคัพในฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะเจอคู่แข่งตึงนะ ก็ได้ฟอร์ม 7-3 ครั้งนะครับ ส่วนสกอร์กับแอสซิสต์เนี่ย แอสซิสต์มัน ปกติถ้าเป็นตำแหน่งปีกมันจะยิงไม่ค่อยเยอะนะ มันจะยิงเท่าๆกับจำนวนลงเล่น ถ้าทีมดีๆนะ ทีมดีๆ สมมติลง 26 นัดนะก็จะยิงประมาณ 20 หรือว่า 10นะ ประมาณเนี้ย 10 ถึง 20 ประมาณนี้ลง 20 นัดก็ยิง 10 หรือ 20 ก็ขึ้นอยู่กับทีม ขึ้นอยู่กับแผนที่เขาจัดด้วยนะ เนี่ยแอสซิสต์12 ก็ไม่แย่นะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า เราจะ fast train แล้วเขาจะได้ world class ไหมนะครับ ไม่มีคนแย่งเราด้วยนะ วันนี้ผมเจอ ผมมีอยู่ 99 โทเค็นใช่ไหม ผมเจอคน bid สู้ผมไป 87 โทเค็นอ่ะ บ้ามาก โอ้โห ตอนแรกผมว่า 30 อ่ะ 30 น่าจะพอละ 33 เขา bid ขึ้นไปเรื่อยๆจน 50 โทเค็น 60 มันก็ยังไม่หยุดอีก 87 โทเค็น ผมโอ้ไม่ไหวแล้ว ผมปล่อยก็ได้ <laughs> ยอม เหลืออยู่ 131 นะ แล้วฤดูกาลหน้าผมทำตกชั้นใช่ไหม มันก็จะหา อะไรวะ หาโทเค็นจากสมาพันธ์ไม่ได้ แล้วก็ต้องใช้แค่นี้แหละนะ แต่ว่าเราจะไม่ใช้เปลืองนะ เราจะเอาไว้แค่ boost buff อีกเนี่ย ฝึกตัวนี้แหละ เนี่ย ฝึก ML เราเนี่ยแหละ มีคนสู้ว่ะ มีคน bid สู้ตอน 20 วิสุดท้ายว่ะ เราจะสู้นะ เราจะสู้ 30 เราก็สู้นะ เรารอมาละ มา อาทิตย์หนึ่งแล้ว อาทิตย์กว่าๆแล้ว หาแบบบางทีเราก็ปล่อยอะ เราไม่ได้จริงจัง ราคาถูกไปให้เขานะครับ 3 วิ 3 วิสุดท้ายเราจะ bid สู้นะ โอเค ไป ลุย มีคน bid สู้เราอะ เราไม่ยอม เพราะเรารอมาเยอะละ เราคิดว่าตัวนี้น่าจะโอเคนะ โอเคเขาปล่อยเขายอมให้เราโอเค ถือว่าถ้าแพงไหมก็แพงอยู่ระดับหนึ่งนะ ไปเราไป test กันเลย เรา ML ตัวนี้เราก็จะเอาเป็นตำแหน่ง เหมือนเดิมนะอย่าง MR เราเอาเป็น จ่ายบอลไปแล้วนะML จริงๆก็เลี้ยงตัดเข้าในก็ได้นะ เราต้องการ false nine นะไอ้ false winger เนี่ย deploy on the wing for wing dip to central area คือมันจะเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลาง ใช่ไหมแล้วมัน creature numeral advantage in midfield that disrupt overwhelm rival defense เนี่ย มันจะป่วนแบบแผงกลางนะนั้นตรงนั้นนะ ซึ่งเราอยากได้นะ เราอยากได้แบบเนี้ยเดี๋ยวนะ ตัวที่เรามาใหม่น่าจะเต็ม ต้องขายออกนะ ขายตัวไหนออกดี ขายลอเรนเต้นี่แหละ ขายตัวนี้แหละ เพราะว่ามัน 60% นะ ขายไปเลยนะ ไม่ต้องรอ เสียเวลา โอเค นี่จะเอาเป็น เปิดเตะมุมนะ skill ดีๆ ถ้าจะใช้มีจ่ายบอลใช่ไหม ก็จ่ายสองข้างก็ได้ ซ้ายขวาก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆ แต่ว่าผมว่าผมเอาเตะมุมดีกว่า มันเฉพาะดี ถึงแม้แต้มมันจะไม่เยอะเท่าการเลี้ยงตัดเนี่ย dribbler เนี่ย หรือว่า playmaker เนี่ย หรือว่า อันนี้2แต้มนะ ไอ้พวกนี้5แต้มนะเนี่ย playmaker กับ dribbler เนี่ย อันนี้แค่2แต้ม แต่ว่าผมคิดว่าไอ้2แต้มนี่แหละ มันช่วยให้ บางเกมมันตัดสินเราได้นะฮะ ซึ่งคนอื่นเขาไม่ได้มีนะ skill เตะมุมนะ โอเค ได้ละ แล้วก็เหมือนเดิมนะ 68บวก33ปั๊ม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  บวกแล้วก็หาร2ไปนะได้ 50.5 โอเค แล้วก็ มาต่อค่านี้ ต่อไปก็ฟิสปินนะ 49 63 68 49 63 60อันนี้หาร3 60โอเค แล้วก็ต่อไปเป็น Fast and Counter นะ อ๋อ52 52 39 54 52 2ค่า 39บวก54อันนี้หาร4นะ ได้49นะ 49.25 ก็คือได้ Fast and Counter มา test นะ ตัวที่มัน น่าลุ้นระดับ World Class มันก็จะประมาณนี้แหละ ค่ามันจะประมาณนี้ โอเค Fast ก็สรุปได้ค่า Fast and Counter มา test นะ ไป test กันเลย เพื่อไม่ให้การเสียเวลา testing บวกเสร็จแล้ว แต่เราก็ยังไม่ปั้นนะ ฤดูกาลนี้เราจะปั้นฤดูกาลหน้า ปั้นเก็บไว้ได้นะ ไม่ต้องรีบปั้นก็ได้นะ Fast Counter 6ช่องใช่ไหม ปั๊บ เช็คก่อน ใช่ตัวที่เราจะฝึกไหม โอเค เราไม่ได้กดพลาดนะ 1ว่า1ไม่ค่อยดี ปกติมันจะขึ้น2นะ ถ้ามันตัวเทพๆ2 1 2ขอให้มันเป็น2 2ลางมาแล้ว <laughs> อะไรจะขนาดนั้น แบบ2นะครับ นับ2 2ครั้งแล้ว 2ไหม 2ตัวนี้ใช้ได้ ตัวนี้ดี ดี 2 3ค่าละ 4ค่า 2 4ค่านี่มันระดับประมาณกรีดนะฮะ ถ้า5ค่าก็คือ excellent นะ เนี่ย รอบถัดไปเนี่ย 2อีกก็ถือว่า excellent นะ 2ว่ะ ยัง2 excellent แล้วนะ excellent แล้ว ถ้าได้รอบนี้อีก ถ้าได้2รอบนี้ก็คือ world class แล้วนะ ถือว่า world class นะ ได้แล้วนะเพื่อนโห ได้สักที โอเค คลิปนี้ก็ ฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาปั้นกันต่อฤดูกาลหน้านะ ตัวนี้นะ ฤดูกาลนี้มันจบลงแล้วนะ แล้วเราก็ได้ไป2ถ้วยนะ Elite กับ Ultimate Cup นะครับ อวดนิดนึง ได้แชมป์นะ Winner Ultimate Cup กับ Elite นะ Elite เราได้แชมป์นะฮะ ส่วนลีกอะครับ เราเห็นคนนี้ นี่เราแพ้คนนี้ เชลซีเนี่ย พลังเขาจะเวอร์กว่าเรานะ ประมาณ 189 คุณภาพอะ ของเราถ้าเราไม่เอาตัว3ดาวอะ มันคือคุณภาพประมาณคนที่2 คนที่2 คุณภาพเท่าไหร่วะ เนี่ย 84 ไม่ใช่สิ ยัง 180 อยู่เลย เน็ตผมไม่ดีนะ ประมาณนี้แหละที่2ที่3เนี่ยประมาณ 160 นะครับ เอ๊ะทำไมมันน้อยผิดปกติ ใช่คุณภาพประมาณ 160 นะ ของเราอ่ะ แล้วเราจับมาเจอ 184 89 ก็มากกว่าเรา 25% ก็มีโอกาสเจอได้นะ เจอทำไง นี่แหละ ผมก็ทำตกชั้นไง <laughs> จะได้ไม่เจอต่อ มันมีโอกาสเจอต่อฤดูกาลหน้านะ ถ้าเราทำตกชั้นแล้วก็ไม่เจอเขาแล้วนะ เพราะเขาเลื่อนไป มันจะมีส่วนน้อยนะที่มันจะเจอกัน เดี๋ยวต้องไปเชียร์เพื่อนๆก่อนนะครับ เพื่อนๆก็ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ มีอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ